ดูครับ ดูซิรอบนี้ใครจะถอย รอบนี้ใครจะถอย เอ้าพี่ อย่าไปถอยสิสู้น้องเลยน้องอยากเล่นด้วย ดู ปลาทูฮะตัวเล็กสเปคใหญ่จริงๆ ดูครับปลาทูนะครับ กับแบมแบมนะครับพี่แบมแบม โอ้ยอยากให้ใครมากำลาบเธอจริงๆต้องเจอพี่สลิด พี่สลิดมองอยู่ นี่ถ้าเกิดพี่สลิดออกมาได้นี่ มาสั่งสอนน้องปลาทูหน่อยแล้ว ดูความคิดของนาง เดี๋ยวก่อนต้องรอ เดี๋ยวรอพี่บูเวฟกับ เบนนี่เบสต้ากลับมาก่อน โอ้โห ดู นี่ดูความซ่า อยากเล่นกับพี่เขาทำกับพี่เขาดีๆลูก เธอจะเปรี้ยวเกินไปแล้วฮะ เธอเนี่ยนะ เธอนี่จะเปรี้ยวเกินไปแล้ว อ่ะดูเอาดู อ้าว อ้าว มานี่มา ลงมาข้างล่างมา เนี่ยจะไปแย่พี่เขาอีกละจะไปแย่พี่เขาอีกละใส่ก้นละใส่ก้นละชุบ ดู นะ ทำเสียงไล่แมวนะครับ ห้ามศึกนะครับห้ามศึกตรงนี้เธออยากจะเล่นกับเขาแล้วเธอไปขู่เขาจริงๆเนี่ยปลาทูฮะ พี่เขาอยากอยู่เฉยๆน้องเขาไม่มีอะไรลูกน้องก็ตัวเล็กนะน้องเขาแค่อยากเล่นด้วยลูก